ใจหวิวหมดแล้ว ฝ้ายสุภาพรนุ่งบิกินี่เว้าสูง อวดบั้นท้ายสุดปั๊วะทำเอาตาลุกวาวกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวค่ะสำหรับฝ้ายสุภาพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันสิบหก หลังจากหายหน้าหายตาจากการโพสต์ชุดว่ายน้ำไปเสียนานนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาฟาดปั๊วะปล่อยซีนเด็ดกับชุดบิกินี่สีเขียวเว้าสูงสุดเร้าใจ แม้ท่อนบนจะมีเสื้อยืดสีขาวมาปกปิด แต่ท่อนล่างเจ้าตัวขอจัดเต็มความเซ็กซี่ด้านหลัง อวดบั้นท้ายความงามของแก้มก้น ขาวเนียนระดับโอโมเรียกพี่เลยค่ะ แถมเจ้าตัวยังยืนโพสท่าสุดเซ็กซี่ เห็นแล้วต้องบอกว่าท้องฟ้าที่ว่าสวยสดใสยังสะเทือน ต้องหลบให้การมาเที่ยวทะเลครั้งนี้ของสาวฝ้ายไปเลย งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการ รวมทั้งชาวเน็ตใจบางกันเป็นแถบเลยค่ะ ต่างออกมาชื่นชมสวยแซ่บของสาวฝ้ายกันอย่างล้นหลาม